และต่อไปนี้จะเป็นการแสดง ถ้าใครถือสากูจะฟ้องมึง ต่อไปนี้เป็นการแสดง ถ้าใครถือสากูจะฟ้อง ตามนั้นนะ โอเคค่ะ พร้อมค่ะ 5 4 3 2 1 ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญหลงหงส์ก็เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมานะก็หมูหมาก็กลายเป็นคน ยามบุญหล่น คนมีวาสนาได้มาเป็นผู้นำต่งเอ๋อของประเทศสมมติประเทศหนึ่ง ปรากฏว่าก็เดินไปเดินมา เดินไปเดินมาได้ 5,000 ค่ะ เดินไปเดินมา แต่ละประเทศที่ไป แต่ละประเทศที่ไปงบประมาณจัดไปค่ะ ไม่ต่ำกว่า 100 ล้าน 100 ล้าน 100 ล้านในแต่ละประเทศ มึงนึกดู ถ้าเกิดยังอยู่จนค้ำกะลาหัวพวกมึงเนี่ย มึงคิดว่าประเทศชาติจะหมดภาษีประชาชนไปเท่าไหร่ ไปอาเซียน 100 ล้าน ไปดาวอส 100 ล้าน ไปอเมริกา 100 ล้าน ไปค่ะ เฉียด 100 ล้าน ซึ่งก็เป็นผู้นำประเทศแล้วก็พอไปแล้วปุ๊บก็สามารถที่จะได้ FTA ได้นู่นได้นี่ได้หลายอย่างกลับคืนมาแต่ละอย่างนั้นข้าราชการเขาทำได้หมดแหละ ไม่มีนายกรัฐมนตรีไปข้าราชการผู้อำนวยการ WTO และอะไรต่างๆ ก็สามารถจัดการได้แล้วแหละไอ้พวก FTA เนี่ยส่วนใหญ่จัดการได้ แล้วก็ระดับรัฐมนตรีสามารถมอบหมายไปได้ แต่ว่าสมัยนายกประยุทธ์เนี่ยเขามอบหมายระดับรัฐมนตรีไปพวกเวทีประเภทอย่างเงี้ยนะเขามอบหมายไปเพราะว่านายกรัฐมนตรีจะต้องนั่งอยู่กับที่เพื่อที่จะบริหารจัดการเพื่อที่จะต้องประชุมครม.เพื่อที่จะต้องนั่นเพื่อตรงนี้เพราะฉะนั้นทีนี้ตงเอ๋ออยากจะไปเที่ยวไงเห็นว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ เวลาส่งระดับรัฐมนตรีไปจะหมดงบประมาณประมาณแค่ประมาณ10 20ไม่ถึง ประมาณ10 ล้านประมาณ5 ล้าน คือมันจะเป็นขบวนเล็ก จะประหยัดงบประมาณแต่ถ้าเกิดขบวนใหญ่เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วมีรัฐมนตรีไปอีก4กระทรวงทีนี้มันก็จะเงินภาษีพวกเราหมด มันจะเป็นเงินภาษีพวกเราหมด และผู้นำประเทศไปขณะที่ผู้ประเทศอื่นเขามอบหมายไปเขาจะไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ แต่นายกรัฐมนตรีไปดาวอสนี่หมดไปเกือบ100 ล้านเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปทุกองค์คพยพ ไปทุกองค์คพยพกระทรวงพาณิชย์ไปรัฐมนตรีไปกระทรวงเกษตรไปรัฐมนตรีไป สำนักโฆษกไปสำนักนายกไป นายกรัฐมนตรีไปอีกหลายกระทรวงไป ประมาณ4กระทรวงบวกกันบวกกับ WTO อีกสำนักหนึ่งปรากฏรวมกันหมดงบไปประมาณ100 กว่าล้าน แต่ก็เป็นประโยชน์โพดผลเป็นประโยชน์โพดผลต่อตัวตนของเขาเองแล้วก็ไปเดินกินไอติมอู้เป็นประโยชน์มากเลย เป็นประโยชน์มากเลย จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าแถลงออกมาแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้าง มีใครสักคนหนึ่งช่วยอธิบายให้ฉันฟังแล้วก็เสื้อแดงที่นั่งฟังอยู่ช่วยอธิบายให้ฉันฟังสัก3ข้อซิว่า ภารกิจที่ดาวอสนายกรัฐมนตรีไปและปรากฏประสบความสำเร็จและได้อะไรกลับมาบ้างข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ได้อะไรบ้าง นายกรัฐมนตรีไปเดินเล่นที่ดาวอสประชุมที่ดาวอส ประสบความสำเร็จอะไรบ้าง ภารกิจที่ดาวอสปกติแล้วระดับข้าราชการระดับผอ. WTO ระดับรัฐมนตรีไปทำภารกิจนี้ได้อยู่แล้วแล้วก็หมดงบประมาณเล็กๆน้อยๆไม่ต้องหมดเยอะ แต่ถามก่อน ระดับนายกรัฐมนตรีไปได้อะไรกลับมาบ้าง ต้องตอบให้ได้นะตรงเออ ต้องตรงเออต้องตอบให้ได้ ว่าแต่ว่าตรงเออรู้ไหม รู้อะไรพี่ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์น่ะผู้นำประเทศเขาชื่ออะไรรู้ไหม แล้วต่างเออพอจะรู้ไหมรู้ว่าอะไรพี่ รู้ว่าไอ้ภารกิจที่ไปอ่ะมันไม่ใช่ภารกิจที่เราจะต้องไปพบกับไอ้พวกภาคเอกชนอย่างเดียวหรอก จริงๆแล้วคือเป็นภารกิจ เกี่ยวกับFTA อะไรต่างๆพอจะรู้ไหมว่า FTA แต่ละเรื่องเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรแล้วเราไปเซ็นกับเขาเราได้ประโยชน์อะไรแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรแล้วเราเสียประโยชน์อะไรแล้วรู้ไหมตรงเออพอจะรู้ไหม ข้อตกลงต่างๆตรงเออพอจะเข้าใจไหม แล้วตรงเออพอจะรู้อีกไหมรู้ว่าไอ้ภารกิจที่ดาวอสเนี่ยน่ะ เธอรู้ไหมว่าณเวลานี้เนี่ยสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอะไรคะก็โดนัลด์ทรัมป์มันเป็นประธานาธิบดีไปแล้วไงตอนนี้สาบานตนเรียบร้อยเป็นประธานาธิบดีเรียบร้อยแล้วเขากำลังตั้งกำแพงภาษี ตอนนี้ประเทศเราเจอกำแพงภาษีจากประเทศอเมริกาเช่นเดียวกันและประเทศจีนก็เจอกำแพงภาษีจากประเทศอเมริกาเช่นเดียวกันและยุโรปก็จะตั้งกำแพงภาษีกับประเทศจีนเช่นเดียวกันและสถานการณ์โลกสถานการณ์ไทยกับสถานการณ์เอเชียเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะหลังจากที่ประธานาธิบดีอเมริกาได้สาบานตนไปเมื่อวันซืน แปลว่าไอ้สัญญาอะไรก็ตามแต่ FTA อะไรก็ตามแต่ที่มึงไปเซ็นกันนั่นน่ะ มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยทำไมล่ะเพราะว่าประธานาธิบดี มันเปลี่ยนแล้วจากไบเดนเป็นทรัมป์และทรัมป์เพิ่งจะสาบานตนและนโยบายของทรัมป์ไม่ใช่นโยบายที่พวกมึงไปประชุมกันที่ดาวอสอะนโยบายเปลี่ยนหมดแล้วค่ะ นโยบายที่มึงไปทำ FTA อะไรต่างๆ ที่กระทรวงพาณิชย์ทำให้อะนะ ค่ะ หลังจากที่มีทรัมป์ มีทรัมป์เมื่อวานซืนนี่เอง เพราะฉะนั้นแปลว่านโยบายเขาเปลี่ยนหมดแล้วค่ะตอนเนี้ย ดังนั้นการไปเดินดูดไอติมที่ดาวอสอย่างขาดกาลเทศะนั้น คือมันมีผู้นำประเทศเดียวในโลกอะ เดินแดกไอติมในสนามบินเนี่ย เดินดูดไอติมอะ เดินดูดไอติมจุบจุบ เดินดูดไอติมในสนามบินเนี่ย เดินดูดไอติมอะ เดินดูดไอติม เดินดูดไอติมในสนามบิน โดยเป็นผู้นำประเทศอะ เลียไอติมแผลบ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 อยู่ในสนามบินน่ะ ผู้นำประเทศเดียวในโลกที่เลียไอติมแผลบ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 อยู่ที่สนามบินแล้วก็บอกว่าอร่อยมาก อร่อยมาก อุ้ยอร่อย อุ้ยตกใจ อุ้ยอร่อยตกใจ อุ้ยอร่อยตกใจ อีนี่ ที่นั่นเราเป็นผู้นำประเทศ ไปประชุมกับผู้นำสโลกเขา ไม่ใช่งานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลมึงจะได้เดินดูดไอติม ดูดแผลบแผลบแผลบเลยแหละ มึงไม่เห็นเหรอคลิปอะ ดูดไอติมแผลบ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 เลยแหละ ดูดไอติมแผลบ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 เลย เอาอีห่า ไม่กระมิดไม่กระเมี้ยน ไม่กาละไม่เทศะ ไม่วุฒิภาวะ ไม่อะไรสละตะสักอย่างหนึ่ง อีนี่ ไม่ใช่งานวันเด็ก ไม่ใช่งานวันเด็กสนามหลวงนะ มึงจะได้ไปยืนอยู่ใต้ต้นมะขามแล้วก็นั่งเด็ดดูดไอติมอะ เอาอีห่า แดกไอติมในที่สาธารณะดูดแผลบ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 เฉย เออ ตลกอะ เป็นนายกห่าอะไรวะ เลียไอติมแผลบแผลบแผลบในที่สาธารณะ เอามึงไม่เชื่อกู ตอนนี้กู search ไม่ได้ มึงไป search ดูเองเลย นายกเลียไอติมที่สนามบิน มึงไปดูเลย นายกดูดไอติมที่สนามบิน มึงไปดูเลย มึงดูคลิปนี้เลย เลียแผลบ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 อยู่ที่สนามบินน่ะ มึงไปดูดิ จะหาว่าน่าเอ็นดูเหมือนกับเด็กน้อย มันก็ดูมีความรู้สึกว่า มึงเป็นผู้นำประเทศหรือเปล่า คือมึงเป็นผู้นำประเทศหรือเปล่า คือเป็นผู้นำประเทศไงการเป็นผู้นำประเทศเนี่ย มันจะต้องดูกาลเทศะวุฒิภาวะ แล้วก็เป็นอะไรที่ดู คือดูต้องนึกออกใช่ไหม ต้องมีกาลเทศะมีวุฒิภาวะไม่ใช่เลอะเทอะเปื้อน อุ๊ยอะไรตกใจอุ๊ยอะไรตกใจเลียแผลบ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 อุ๊ยอะไรตกใจมาสั่นอุ๊ยอะไรตกใจอุ๊ยอะไรตกใจเลียแผลบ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 เลียแผลบแผลบเลยอ่ะ จริงดูดด้วยไม่ใช่เลียอย่างเดียวดูดด้วย ดูดแผลบแผลบเลย ดูดไอติมในสนามบินดูดแผลบแผลบเลยแหละ คือไม่กระมิดไม่กระเมียนไม่รู้จักกาลเทศะกาลโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละ ไร้เดียงสาปัญญาอ่อนนะสิ ตลกเลย แสดงว่าเคยทำมาก่อนเขานะสิมึงคิดว่าเรื่องอะไร มึงคิดว่าเรื่องอะไร ทำไมกูจะไม่เคยดูดไอติมคนทุกคนก็เคยดูดไอติมกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าทุกคนที่ดูดไอติมอ่ะเขาไม่ใช่นายกรัฐมนตรี ที่จะไปนั่งเลียไอติมแผลบแผลบแผลบอยู่ในสนามบินในที่สาธารณะดูดไอติมอย่างกับเด็กในที่สาธารณะ อีนี่ แล้วมึงคิดถึงเรื่องอะไร แล้วมึงคิดถึงเรื่องอะไร โอ้ยไอพวกเสื้อแดงควายห่อควายหงานควายแดงนี่ กระโจนอยู่แต่บวกกับตรมนะ เขาพูดถึงเรื่องไอติมเลียแผลบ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 อีนี่ก็คิดไปถึงนู่นถึงนี่โอ้ยควายแดงสมควรเป็นควายจริงๆพวกมึงอะ พวกมึงนี่สมควรเป็นควายจริงๆสมัยก่อนกูพูดถึงเรื่อง Four Seasons ว่ามึงไปทำอะไรกันทำไมถึงใช้เวลาว5ในสถานที่อลังชางในพื้นที่ที่ในเวลาราชการทำไมถึงไป Four Seasons ไปพบอะไรทำไมยังไงประชาชนได้ประโยชน์หรือไม่กูพูดแค่นี้ปรากฏอีพวกควายแดงออกมาต่อความยาวสาวความกว้างออกไปจนกระทั่ง Four Seasons ชั้น10ชั้น7ไปเลย ก็พวกมึงอ่ะเป็นคนซะอย่างนี้ไงไอ้เสื้อแดงพวกมึงอ่ะมันต่ำตมไง เวลากูพูดเรื่องดูดไอติมมึงก็นึกถึงเรื่องต่ำตมของมึงเองมึงจินตนาการของมึงเองนะกูไม่ได้จินอะไรเลยนะ เขากำลังพูดถึงว่าคนเราถ้าเกิดเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมึงไปเดินดูดไอติมในที่สาธารณะเลียแผลบแผลบแผลบอยู่ในที่สาธารณะให้คนถ่ายรูปเนี่ยกูถามว่ามันเหมาะสมไหมมันไม่เหมาะไง มันไม่เหมาะไง มึงจะกินมึงก็กินให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ใช่เลียแผลบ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 ต่อหน้าสาธารณะ ดูดด้วยนะ ไม่ใช่เลียอย่างเดียว เออ ก็คนเขาเห็นกันทั้งโลกอ่ะ เออ ถ้าเป็นเด็กเนี่ย มันก็จะดูน่าเอ็นดู แต่นี่เป็นผู้นำประเทศหรือเปล่า เออ อีห่า และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ใช่ไหม คนเราอ่ะ เป็นผู้นำประเทศอ่ะ กิริยามารยาท มึงแบกประเทศกูไปทั้งประเทศนะ มึงไม่ได้ไป มึงใช้งบประมาณภาษีประชาชนเดินทางด้วยนะ มึงไม่ได้ใช้งบส่วนตัวมึงบินนี่ มึงแบกความหวังของประเทศชาติไปนะต่างประเทศอ่ะ แล้วใช้เงินภาษีไปตั้งเป็นร้อยๆ ล้านอ่ะ องค์คาพยพทั้งหมดอ่ะ ใช่ไหม ทั้งเพื่อนทั้งฝูงทั้งที่ปรึกษาอะไรต่างๆ มึงที่ไปอ่ะ อีที่ปรึกษาก็เนี่ย ใช้เงินหลวงเหมือนกันที่ไปอ่ะ ที่ปรึกษา เงินหลวงสำนักนายกออกทั้งนั้น ไอ้ที่เดินเดินเดินโชว์สวยโชว์รวยกันอยู่นั่นน่ะ หมอวงหมอมิงอะไรต่างๆ ที่ไปอ่ะ ภาษีประชาชนทั้งนั้น แปลว่าอะไร แปลว่ามึงก็ต้องทำงานอะไรให้มันมีความรู้สึกว่า เอ้ย ประชาชนรับได้ มึงไม่ใช่ว่าไปทำอะไรให้ประชาชนเขานั่งด่าอยู่นั่นน่ะ เวลามึงจะกินไอติมอ่ะ มึงก็หยิบมา ใช่ไหม มึงก็หยิบมา ใช่ไหม มึงก็กินอะไรให้มันกระมิดกระเมี้ยน เออ อร่อยดีนะคะ หรือนั่งกินเป็นเรื่องเป็นราว ดูน่ากินนะคะ นี่ไม่ใช่ยืน ยืน มึงยืนดูดอย่างนี้เลย ยืน อ๋อ อ่ะ โอ๊ย อุ๊ย ตกใจ อุ๊ย อร่อย อุ๊ย ตกใจ อุ๊ย ตกใจ อุ๊ย อร่อย อุ๊ย ตกใจ อีห่า มึงไม่ได้เป็นตัวแทนหมู่บ้านมึงนะ มึงเป็นตัวแทนประเทศไทย มึงไม่ได้เป็นตัวแทนของโคตรพ่อมึงคนเดียวนะ แต่มึงเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศ สิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดตรงไหนที่ผิดสักคำหนึ่งไหม กูพูดอะไรผิดสักคำไหม ฮะ ควายแดงนั่งฟังอยู่ไม่ใช่เหรอ ตรงไหนที่มึงคิดไม่เหมือนกู ตรงไหนที่กูพูดผิด ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดผิด ใช่ไหม ตรงไหนที่พูดผิด เออ จบข่าวค่ะ เมื่อสักครู่เป็นข่าว เมื่อสักครู่เป็นข่าวนะคะ ที่ดร.มัลลิกาเล่าเมื่อสักครู่นี้เป็นข่าวนะคะ มันเป็นข่าวนะคะ เมื่อกี้เป็นข่าวเลยค่ะ เป็นข่าวค่ะ ดิฉันเล่าข่าวค่ะ เป็นการเล่าข่าวสมัยใหม่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่เป็นการนินทาคนนะคะ เป็นการเล่าข่าวค่ะ ทั้งหมดเป็นคอนเทนต์และเป็นข่าว ใครถือสากูจะฟ้อง ทั้งหมดเป็นคอนเทนต์ค่ะ และก็เป็นข่าวที่ดิฉันเล่าค่ะ ทั้งหมดเป็นการเล่าข่าวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครถือสากูจะฟ้องมึงก่อน โอเคนะคะ สะดวกไหมคะ สะดวกไหมคะ คุณพี่องอาจที่เขียนชื่อตัวเองว่าองอาจอะ คุณพี่สะดวกไหมคะ คุณพี่สะดวกที่จะฟังไหมคะ คุณพี่สะดวกที่จะฟังต่อไหมคะ ถ้าคุณพี่ไม่สะดวก คุณพี่เอาหัวแม่มือไถออกไปเลย แล้วก็ไปตดตดแล้วก็หลับซะ คุณพี่เป็นสะดวกไหมคะ ถ้าคุณพี่ไม่สะดวกคุณพี่ออกไปเลยค่ะ คุณพี่ออกไปเลยดีไหมคะ